เทคนิคการใส่โดโลไมต์ที่มือใหม่ควรรู้ ก่อนใส่โดโลไมต์เพื่อนๆมือใหม่ ควรรู้อะไรบ้างครับ ข้อมูลต่อไปนี้เป็นข้อมูลดีๆจากศาสตราจารย์ดร.อาจารย์สุมิตรา ภู่วโรดมนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญด้านธาตุอาหารและก็ การปรับค่า pH ดินนะฮะ ก็จึงใส่โดโลไมต์เพื่อไปปรับ ให้ค่า pH เป็นกลางนะฮะ วิธีการใช้โดโลไมต์มือใหม่ควรรู้ครับ ก่อนที่จะใส่โดโลไมต์ อันดับแรกเลยเพื่อนๆก็ต้อง ตรวจวัดค่า pH ของดิน ให้แน่ใจซะก่อนนะครับว่าดินของเราเป็นกรด หรือจะเป็นกรดอยู่ในช่วง 6 5.5 หรือ 5 นะฮะหรือ 4 แบบนี้ก็ถือว่าเป็นกรดนะครับสามารถ หว่านโดโลไมต์เพื่อปรับปรุงดินให้เป็นกลางได้นะครับ แต่ต้องขอย้ำนะครับว่าต้องตรวจดินให้แน่ใจก่อนนะฮะ ถ้าเกิดดินเป็นด่างขึ้นมา เราหว่านโดโลไมต์เข้าไปนะฮะก็จะทำให้ดินเป็นด่างยิ่งขึ้นเมื่อเป็นด่างเยอะก็จะแก้ยากนะฮะ สิ่งที่นำมาแก้ดินด่างได้ดีที่สุด ก็มีราคาค่อนข้างแพงนะฮะ ก็คือพวกกำมะถันนะหรือว่าจะเป็นน้ำหมักพวก ที่มีรสเปรี้ยวจัดนะฮะนำมารดราดทางดินนะ แต่ต้องเช็คให้ดีก่อนนะฮะ แล้วก็อันดับถัดมาก็ นะไม่ควร ผสมกับปุ๋ยเคมีโดยตรงนะควรหลีกเลี่ยง การใส่พร้อมกันนะ แนะนำดีที่สุดก็คือใส่โดโลไมต์ก่อน15วัน นะ จะดีแล้วก็ใส่ปุ๋ย เคมีหรืออินทรีย์ตามหลังจาก15วันนั้นนะ ห้ามใส่ระยะเวลาก่อน15วันเด็ดขาดนะ หรือว่าห้ามใส่พร้อมกันโดยเด็ดขาดนะเพราะว่าจะ ผลของโดโลไมต์นะจะไป ยึดไปจับนะฮะธาตุอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะฮะก็จะไปจับ ไปตรึงไว้ในดินนะฮะพืชก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้นะฮะ พืชก็จะเกิดอาการช็อกใบเหลืองใบซีดนะฮะ ทีนี้นะ ก็จะวุ่นวายกันใหญ่นะฮะ ก็ง่ายๆครับแค่นี้ครับมือใหม่ที่ควรรู้ การใส่ปูนโดโลไมต์ปูนมานหรือปูนขาวเพื่อปรับค่า pH นะฮะ ง่ายๆครับสรุปนะฮะ ง่ายๆก็คือท่องจำ นะฮะ ต้องตรวจดินให้แน่ชัดก่อนนะฮะ ก่อนการใส่โดโลไมต์ 2ห้ามผสมปุ๋ย ใส่พร้อมกันกับโดโลไมต์ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์นะหรืออินทรีย์เคมีก็เหมือนกันนะห้ามใส่ พร้อมกับโดโลไมต์ปูนขาวปูนมานโดยเด็ดขาดนะ สำหรับคลิปนี้ก็ นำข้อมูลดีๆมาฝากมือใหม่นะฮะ มือเก่าคนไหนหรือว่ามืออาชีพคนไหนที่รู้แล้วก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะหรือจะฟังไว้ประดับความรู้ ฟังเพื่อความบันเทิงนะก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ